วันนี้พามาชมคอนโดหรูค่ะ ห้อง one bed ขนาด สามสิบหก ตารางเมตรค่ะ เป็นคอนโดติด เอ็ม อาร์ ที เลยนะคะ ค่ะ และตรงนี้จะเป็นห้อง living area ค่ะ พื้นที่บริเวณนี้ก็สามารถวางโต๊ะทานข้าวได้อย่างสบายๆเลยทีเดียวนะคะ ด้านในสุดของตัวห้องค่ะ ทำเป็นโซน living area ที่สามารถวางโซฟาตัวใหญ่ค่ะ และชมภาพยนตร์ได้แบบสบายๆเลยค่ะ ด้านข้างจะเป็นวิวหน้าต่างนะคะ บานใหญ่ค่ะ ตรงนี้ก็จะ take view ด้านนอกได้แบบเต็มที่ มาชมในส่วนของห้องนอนกันค่ะ ห้องนอนสามารถวางเตียงขนาด king size ได้อย่างสบายเลยค่ะ จะมีตู้เสื้อผ้า built-in ให้นะคะ สำหรับตู้เสื้อผ้าก็จะ built-in ชนฝ้าแบบนี้นะคะ เก็บของเก็บเสื้อผ้าได้แบบจุใจเลยค่ะ ถัดไปที่บริเวณนี้นะคะ มาชมครัวของห้องขนาด สามสิบหก ตารางเมตรนะคะ ครัวของที่นี่ค่ะก็จะมีเคาน์เตอร์และตู้ built-in เก็บของให้เรียบร้อยนะคะ จัดฟังก์ชันเป็นสัดส่วนให้ค่ะ พร้อมใช้งาน ถัดไปที่ห้องน้ำค่ะ ตัวห้องน้ำที่นี่นะคะ ก็จะมีสุขภัณฑ์มอบให้แบบนี้เลยค่ะ มีกระจกฉากกั้น โซนเปียกแห้งให้ค่ะ พร้อมใช้งาน สำหรับใครที่สนใจโครงการ Luxury High Rise Condo ติดกับสถานี เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วง ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ราคาดี โครงการดีๆ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ